ว้าฉันติด F อ่ะเพราะโดนลงโทษไล่ตามพวก Skibidi เฮ้ยไม่นะโอ้
ไอตอนเรียนอ่ะไม่เรียนพอไอตอนที่จะมาสอบเนี่ยยืนกันหน้าสลอนเลยนะเนี่ย
เนี่ยฉันสอบตกอ่ะพวกแกก็สอบตกเหมือนกันเหรอเจ้าหมีคู่ว่าดีแกรดี้
สอบตกอะไรฮะไอ้บอดี้มันลอกกันบ้านฉัน
ใช่
โอ้โห
แล้วครูจับได้ก็เลยตก
โอ้โดนพร้อมกันเลยเหรออะไรเนี่ยพวกแกลอกการบ้านกันเหรอไม่สมควรเลยเออ
ไอ้บอดี้มันลอกกันบ้านฉันมันเป็นอาจารย์ภาษาอะไรฮะ
ก็มันเป็นการบ้านภาษาอังกฤษอ่ะเขาถามว่าแม่น้ำภาษาอังกฤษเรียกอะไรฉันเลยตอบ Mother Water
อย่าเพิ่งเล่นมุกอะไรกันตอนนี้ดูข้างหน้านั่นสิเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเราต้องมาสอบซ่อมเลยเนี่ย
ไหน เราต้องมาสอบซ่อมเนี่ยดูดิ
โอ้ดู Skibidi Skibidi แล้วเหตุผลของฉันคืออะไรวะฉันน่ะไปไล่ตาม Skibidi ไม่ได้เรียนจนแบบติด F เลยอ่ะโอ้โห
แย่เลย
ใช่เลยสอบตกเลยเนี่ย
สอบตกเลยเนี่ยดูต้องมานั่งซ่อมพร้อมกับพวกแกเนี่ยเร็วๆฉันจะรีบแล้วเร็ว
เออ เออแล้วโดนกักบริเวณอีกอ่ะ
เราจะซ่อมไปด้วยกันนะหมี
แต่ฉันไม่มีเวลาเลยอ่ะอะไรคุณยาย
นี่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  ฉันน่ะที่ฉันสอบตกอ่ะฉันสอบตกแล้วสอบตกอีกซ้ำฉันมาหลายปีจนหน้าแก่ประมาณเนี้ยฉันยังเรียนไม่จบเลยอ่ะ
นี่แกซ้ำมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ หรือไม่ หรือเรียกว่าอะไรรู้ปะเด็ก
ใช่ ฮะ
อะไรเหรอ
โข่ง
อุ้ยเด็กโขแกว่าฉันเด็กโขแกไม่ได้ได้เดี๋ยวฉันจะสอบให้ผ่านให้ดู
นี่ พวกเราแซงพร้อมกันมาข้างหน้า
จัดไป
ต้องแซงพร้อมกัน
อ่ะเอาเอาคนหนึ่งก่อนนะเอาคนหนึ่งก่อนนะ
อ่า
ได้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 
อ่ะเรา เราต้องแซงคิวหนึ่งสองไป
มา
เอาเร็ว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 
ไปไปไปถอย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 
เอ
จะสอบก่อนจะ
นี่แน่ไป
อ
ไปดูหนังจะไปดูหนังรีบ
ไป
เรา
รีบรีบ
เออรีบรีบเราต้องสอบซ่อมก่อนใช่
รีบจะไปร้องคาราโอเกะ
ข้างหน้าอีกมะเอาอีกไหมอีกไหมอ่ะ
ตังค์ไม่พอเดี๋ยวใจเย็น
เอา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 อีกเอาอีก
เอาอีกแต่ว่าตอนเออรอตังค์แป๊บนึงนะเฮ้ยตังค์มาแล้ว
ตังค์ไม่พอ
ตังค์มาแล้วตังค์มาแล้วพร้อมยัง
มาแล้ว
โอเค
พร้อม
ได้ได้
พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
ทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งไป
ไป
ไป
เร็ว
ไป
เออ
กดเร็ว
เลยแก
เจ้าหมี
กดเร็ว
ไปไปข้าง
เออคุณ
นี่แน่
หลังเลย
ยายเออ่
ไปไปไปนี่แน
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนะ นี่เราทำงานเป็นทีมมากเลยข้างหลัง
โหหนึ่ง
เอฟ ซี เราปะเนี่ยอ้าว
โอ้โห
มันไม่ยอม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 
มันดื้อมันดื้อมันดื้อเร็วเจ้าต่อจะมีโดนเร็ว
อีกรอบไหม
มัน
กดเร็ว
อีกรอบมา
ดื้อ
หนึ่งสอง
มันดื้อมันดื้อ
ไป
นี่แน่
นั่นแหละแกไปข้างหลังนะ
เจ้าหมี นั่นแหละคุณยาย
ยายเดิน
ยาย
ยายแล้ว
ไม่ถึง
โอ้
คุณยายไม่กดอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันไม่ยอมมันไม่ยอม ยายเดินไม่ถึงอ่ะ
อะไรเนี่ยโถ่
ยายเจ็บ
ยแกนี่เอ้ย
เฮ้ยเท่ากับว่า
ว่าแล้วทำไมซ้ำชั้น
เท่ากับว่าคนนี้ต้องเสียหลายเท่าอะสิใช่ปะ
โอ้ย
ไอ้บอดี้กดนี่บอดี้เร็ว
เออเออ
เฮ้ยนี่ขา
คุณยายกด
นั่นแหละ
ยายกด
เอาไอ้ยายโอ้ย
เออ
ยายเนี่ยไปทำอย่างนี้ฮะ
สรุปนี่เราข้างเดียวกันหรือแกมาขัดขาเพื่อนเนี่ยแกนี่
ไอ้ยาย
ใช่
ฉันว่านะ
อุ้ยเดี๋ยวยายรอเงินขึ้นก่อน
เอ้ยเดี๋ยวนี่มันห้องอาจารย์ใหญ่นี่นาเราจะถึงแล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋ออาจารย์ใหญ่อุ้ยใกล้แล้วเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่
ใช่
เราจะถึงแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเอง
ใกล้ถึงห้องอาจารย์ใหญ่และแกนี่ก็ควรไปเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วย
แกเลยอาจารย์ใหญ่
เยอะไปแกนนี่
เจ้าหมีมาเร็วได้ไหมนี่คือแบบว่านี่คือชุดนักเรียนนะครับดูอ่ะเดี๋ยวอุ้ยเราจะแซงอีกรอบมะพวกเราพอมะพอมะเงินพอมะ
เร็ว อ๋อ
โอ้
พอนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สามสองหนึ่งไป
ไป
ปึ๊บเออโอเค tag team
ไป ไปไป
ไปไปไป
tag team
ไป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 
ไป
เจ้าหมี
เรียบร้อย
เออนั่นแหละ tag team tag
เร็วเร็ว
อันนี้สวย
team อ่ะไปอีกมาไปอีกมา tag team เดี๋ยวนะพอมะโอ้สิบสองอ๋อสิบสองล้านเหรอแรง
อ้า
ฮะ
มากราคา
สิบสองล้าน
ส่งล้านเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่พอมะพอมะอุ้ยเจ้าหมีระวังเจ้าหมีระวัง
โอ้
โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนรอทุกคนก่อนเออ
มามามา
มันสามารถแกล้งเพื่อนได้ปะ
ไหนลองแกล้งดูสิ
ได้นะ
เดี๋ยวขอดูดิ บวกคืออะไร
มีปุ่มล็อกดาวน์
ไม่ใช่ล็อก
ล็อกดาวน์
เออล็อกดาวน์คืออะไรขอลองได้ปะ เออล็อกดาวน์คืออะไร
ลองลองดู
ล็อกดาวน์นี่นี่
โอ้
เอาโอละมาน
นี่
โอ
เลยเอาเอาเอา
อยู่
้
เอา
เลยเฮ้ย
เอาอะไรอะ
อ้า
เอาระบาดเลย
โอละมาน
อ้าหมีอยู่ที่โหลเลยดูดิ
เออเออหรือว่าฉันสุ่มผิดแล้วแกนี่อยู่นู่นเลย
เจ้าต่อ
ใช่ ยายอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะอุ้ยแต่มันกระโดดมาแซง
เออแล้วคุณบดีอ่ะ
ฉันอยู่ข้างหน้าแกแต่ว่าแกเห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมที่ทุกคนเขาวิ่งโอละมานกันแต่แกกับฉันอยู่ที่เดิมอะ
เออ อ๋อเออใช่แล้วแกนี่ไปอยู่นู่นอะอะไรเนี่ยเจ้าหมีอีกรอบปะ
ลองรอบนี้ลองรอบนี้
อีกรอบสิเผื่อเราไปอยู่ข้างหน้าบ้างลองดู
ใช่ใช่ลอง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 
ลองแก๊งเราต้องไปอยู่ข้างหน้าแก๊งเรา ไป
อ้า
นี่แหละ
แค่นี้เหรอ
แม่อยู่ไหน
แค่เนี้ย
แค่นี้แค่นั้นแหละ
แค่นี้ เอา
แค่เนี้ย
อีกรอบดิเป็นไปได้ไงอ่ะ นี่ไง
ไปแล้ว
เอาดิโอละมานแล้วโอละมานแล้วเอา
โอ
ว่าแล้วโอ้โหเจ้าหมีเจ้าหมี
้
เจ้าหมีได้ไหมเจ้าหมี
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ลวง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 
เจ้าหมีได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอลหมาดมาก
อ้าว ได้อยู่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วเราอ่ะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเรารอพร้อมกันนะ
ฉันใกล้แล้วจะต่อตอร์ปิโด
ไหนอยู่ไหนคุณยาย
ยายอยู่เบอร์สี่เดี๋ยวยายจะใช้โอกาสที่แบบว่าพอมันนับถอยหลังยายจะวิ่งตัดหน้าเข้าไปเลย
ได้เลยโอเคตอนนี้มันมีของอะไรอีกบ้างอ่ะข้ามไปที่จุดสิ้นสุดหรอไม่เอาเดี๋ยวเราจะแซงคิวไปเรื่อยๆนะครับของขวัญประจำวันอันนี้ข้ามไปไม่ได้เอ้ยแซงเลยมะครูบอดี้
เอาเลยไหมล่ะ
เลยแซงเลยแซง
แซง
ได้
เลย
เลยไปดิ
อยู่นะไปแล้วไป
ไป
เออแซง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 
ไป
ไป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 
แซงนั่นแหละไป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 
ไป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 
โอ้ยโอ้ยมันมันสู้มัน
ไป
ไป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 
สู้ตังค์ไม่พอแล้ว
ไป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 ใครอยู่ข้างหลังใครวิ่งไปอยู่ข้างหลัง
ไปไปไป โดนแซง
ไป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 
โดนแซงโดนแซงโอ้โอ้
เร็วเร็วเร็วแซงเร็วแซงเร็วแซง
แซงเออเออนั่นแหละเจ้าหมีแซงมาเจ้าหมีแซงมาเอา
อุ้ย กำ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเงินไม่พอ
ค่าหน่วยกิตจะพอไหมเนี่ยใช้ตังค์กับการแซงเลย
อืม นั่นน่ะสิตอนนี้ฉันก็มีเงินอยู่แต่คุณยายไปอยู่นู่นแล้ว
ไอ้นี่ชุลมุนเหมือนกันเนี่ยมันแซงกันอยู่ในข้างหน้า
อุ้ย อุ้ยแซงไปนู่นเลยอ่ะโอเค ไปนี่แซงแซงแซงยังไม่ได้ยังไม่ได้ อุ้ยมันแซงกลับมา
โอ้ยสู้มันเลยนี่แน่
สู้มันสู้
เออมันสู้
ไหนไหนไหนโอ้บอดี้แซงได้ไหม
ไม่ได้ตังค์ไม่พอ
โอเคเรารอเวลาก่อนรอรอฟาร์มก่อน
เงินมันค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิด
อันนี้ได้ละได้ละนี่นี่ได้ละอ่ะ
อ่า
เออนั่นแหละมา
นั่นแหละนี่ไงแซงได้แล้วโอ้มันสู้มันสู้มันสู้
เจ้าหมีไหวไหมไหวไหม
เอาสู้สู้เอาสู้
โอ้มันสู้มันสู้ฮะ
นี่ครับเจ้าหมีกำลังปะทะกันอยู่ครับโอ้โห
ฮะ นี่ไง
โหดมาก มาเตรียมตัวไปละพร้อมยัง go
ผมยัง
นี่แซงแล้ว
ไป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 แซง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 
ได้ได้ได้ ไอ้โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
ดีเอาสิ
โอ้โห โอ้
ฉันแซงเลย
มันสู้มันสู้
โอ้โห ทำได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะมา
สู้มันสู้
Robux เลยปะ
ทำได้ไงทำได้ไง
ดี Robux ไหมเก้า Robux
นี่ดู
ดีเก้า Robux
นี่ไง
โอ้เก้า Robux ยังแซงนี่แซง
นี่ไง โอ้มันสู้เหรอสู้เหรอฮะเล่นกันเป็นทีม
เอาสิเอาสิเอาสิ เออเป็นทีมนะครับเฮ้ยแล้วตัวตัวคูณทำไงอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะเราแซงไปที่ห้าเลยแล้วกันยี่สิบเก้า
ไปทีมที่
Robux แซงมา ปึ๊บมาแล้ว
โอ้
โอ้
อะไรอ่ะโอ
อุ้ยเจ้าต่อยายจะได้เข้าแล้วยายอยู่ที่หนึ่งแล้วหนึ่งวิเข้าเลยปุ๊บปูดอ้า
้ ยาฮู
มาแล้วนะเตรียมตัวฮึบไป ฮึบมาแล้ว
โอ้ เจ้าต่อจะไปดูรีบไปไหนอะฮะ
ฉันรีบไปแล้วฮะ
โดดเรียนเหรอ รีบไปอะไรรีบไปไหนฮะเล่นเกมเหรอฮะติดเกมเหรอ
เออฉันจะรีบไปหาอาจารย์ใหญ่เพื่อซ่อมให้เสร็จแล้วก็จะรีบไปแคสเกมไปเล่นเกม
เล่นเกมอะไรแกแกตกกี่วิชายี่สิบวิชาไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ
ฮะ ไม่ถึงเหรอฮะจริงเหรอ
เออ เออ แกนี่อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ยายอยู่ข้างในแล้วจ้าเป็นแบบสวรรค์แบบดูแบบฉันแบบว่ามันดูดีมากๆเลยอ่ะถ้าแกมาแกจะรู้สึกว่ามันเป็นห้องเรียนที่ดีที่สุดในโลก
กันบ้านมาให้โลกเลยดิเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไม่สรุปคือสวรรค์หรืออะไรเนี่ย
คือมันเป็นสวรรค์ของฉันน่ะมันดูดีที่สุดเลยยายชอบ
แต่อาจารย์ใหญ่
สวรรค์ของยายนี่นรกของพวกเรา
อาจารย์ใหญ่กำลังโกรธมากๆเลยอะข้างหน้าน่ะเห็นไหมแล้วเงินฉันจะขึ้นมาเนี่ยถ้าฉันแซงอะแซงมาก่อนแซงไปหนึ่งแล้วนะเหลืออีกสามคนรอได้อยู่ข้างหน้ายังไม่ไป
เอาดิเอาดิมามาก็มาดิครับ
สู้เหรอสู้เหรอ
มาแล้วที่สองแล้วใกล้ถึงอาจารย์ใหญ่แล้วเจ้าหมี
ฮะ กดเลยกดแกกดเลย
หุย ตัดไปห้าเลยได้ปะ ตัดไปอ่ะตัดไปสองตัดไปสอง
เออ ไปสองตัดไปสอง
ไป
ตัดไปเอออย่างนั้นแหละ
เออตัดอีกเอารีไป
อย่างนั้นเจ้าต่อตอร์ปิโดอย่างนั้น
ขึ้นมาแล้วว้าวเจ้าหมี <laughs> แกว่าได้ไง
ไปไปริ้วเลย
รีบรีบ
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ยเจ้าต่อเร็วเร็วแซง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 เออแซงเขาเออ
อุ้ยอุ้ย เอาเหรอเอาสอ เอาเหรอนี่เอาไปเอาไปก่อนเอา Robux ไปก่อนหนึ่ง เข้า
เออ
เรียบร้อยฉันเข้ามาแล้ว
ไปแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ว้าย เข้ามาเจอ
ฮะ
Skibidi พื้นเป็นลาวาวิ่งไปด้านบน
เจ้าต่อตอร์ปิโดมาเร็วมาเร็วยายอยู่บนนี้เอง
เอ้าคุณยาย นี่มันอะไรเนี่ยข้างล่างมันเป็นลาวาหมดเลย
มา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  ใช่แกห้ามตกลงไปนะตกปุ๊บแกตายปั๊บเลยนะเราต้องขึ้นไปข้างบนให้รอด
Oh my god.
แล้วเจ้าหมีอ่ะ
เจ้าหมีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
อะ นับนับเวลาให้หน่อยดิมีเวลาบอกไหมอ่ะ
จริงเหรอ แล้ว อ๋อต้องออกในสองนาทีงั้นเราไปก่อนละ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันบอกว่าออกภายในสองนาทีขึ้นมาข้างบนเหรอแกนี่
ใช่แกขึ้นไปข้างบนเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไหนดูซิว่าเราเป็นยังไงข้างบนนี้อุ้ย
อ
กระโดดีเหรอ
ใช่ลองดูสิ
โอ้ obby อุ้ยมีสระน้ำด้วย
ใช่ฉันอยากโดดไปลงสระน้ำ
อ้า
โอ้โหตกอ่ะข้างบนคืออะไรอ่ะ
ไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดฉันลงมาแล้วอ่ะ
เอาจริงเหรอไหนมารับมารับมารับ
ใช่ ข้างล่างเป็นลาวาด้วยอ่ะ
ขึ้นมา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 
พวกพวกเราคือแก๊งรีบ
ฮะ
แก๊งรีบ
เฮ้ยแล้วของแกเจออะไรอ่ะฉันเจอ Skibidi แกเจอปะ
ฉันเจออาจารย์ใหญ่ถีบ
เอาเหรอ
อาจารย์ใหญ่ถีบตกหลุมแบบสปาร์ตันอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่ามันปลดล็อกหลายแบบแน่เลยทุกคนของแกนี่เจออะไรปะ
ของยายเจอ Skibidi
เอาเหรอเหมือนกันเลยนี่เจ้าหมี
นี่อะไรเนี่ย
มีสระน้ำให้เล่นเนี่ยเห็นปะ
มีสระน้ำด้วยเหรอเนี่ย
ดู วู้
ขอเล่นน้ำหน่อยโอ้โหสระตื้นมาก
เห็นปะ แกกระโดดแกกระโดดดิเนี่ยเจ้าหมีขึ้นไปบนนี้นี่แล้วก็กระโดดลงมาเอามันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไหน ไหนขอขอขึ้นหน่อยไว้ขึ้นไม่ได้
มันติดอ่ะ มันติดอ่ะ เล่นตรงนี้ก็ได้เจ้าหมีนี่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 ได้นี่ได้
มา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 
นี่เหรอ
นี่วู้
มามา ดู
วู้นั่นแหละโดดมาเลยโดดเลย
หมดเลยนะนี่ไง
วู้ เป็นไงล่ะ
สระ
นี
สระ
่
เดี๋ยวนะนี่มัน วี ไอ พี ชัดๆโอ้โหไม่ได้เหมือนแบบการสอบซ่อมเลยอ่ะไหน
ไหนเดี๋ยวยายลองเข้าดู
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ย ได้ไอเทมลับ
ไอเทมลับเหรอยายจะโดดทันไหมเนี่ยเดี๋ยวยายจะลองดูนะ
ใช่ มันเป็น มันเป็นป้ายลับอ่ะแต่ว่าเหลือสิบเจ็ดวิแล้วอ่ะไม่น่าทันล่ะ
ไอ้แกซื้อด้านขวาเพิ่มนาทีได้นะจะต่อตอร์ปิโด
อุ้ยตก
เอาเหรอเออเพิ่มเพิ่มเพิ่มดีกว่า
ฉันมาแล้วพวกเรามาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มก่อนดีกว่าเพิ่มเพิ่ม ห้าสิบ Robux โอเคเพิ่มห้านาทีเย่ได้อยู่ต่อแล้วก็กระโดดอยากรู้ว่าข้างบนมันคืออะไรทุกคน น่าจะยากอยู่เจ้าบี
ยากยากยากจริง
นี่อึ๊บโอเคแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปโอ้ โห อึ๊บไม่มี checkpoint หรอ
โอ้โห
ว้าวโหยาก ไม่น่าจะได้อ่ะ
One eternity later.
อ่ะฉันว่าน่าจะกระโดดไม่ได้แล้วล่ะอ่ะออกก่อนละกันใครกระโดดได้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคนกลับไปหาทุกคนก่อนดีกว่ามาแล้ว มาคนสุดท้ายไหนเจ้าหมีอยู่ไหน
อยู่ยี่สิบเอ็ด
อย่างนี้อย่างนี้ต้องล็อกดาวน์อีกรอบ
ฮะ
ใช่ล็อกดาวน์อ่ะ
แล้วอ่ะ
ใช่ล็อกดาวน์ไปข้างหน้าก่อน
ว้า
ว้า
ว
ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ปีนเลื้อยเลื้อยเลื้อยขึ้นมา
เออ ล็อก ล็อกดาวน์มาถึงนี่เลย
เลื้อยขึ้นมา
มาถึงเจ้าหมีเลยอ่ะ
โอ้ดูยืนกันเป็นระเบียบเลยเนี่ย
เออ นี่ครับ
ไอ้โดนแซงนี่
ว้าย โอ้ย อุ้ยได้ไงอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
โอ้ยมันแฉงมันแฉง
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 
อุ้ยมันแซง
ขอขอตัดไปขอตัดไปสิบเลยขอตัดไปสิบเลย
มันแซง
ตัดไป
มันไป
ฮึบนี่เ
โอ้โห
โอ้เจ้าต่อรีบเหรอฮะรีบเหรอรีบไปเรียนเหรอฮะ
อาสิ ไม่ได้รีบไปเรียนอ่ะ
มามาเราอยู่หลังแกแล้วจะต่อตอร์ปิโด
คือมันมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะแล้วก็รางวัลรางวัลอ่ะปลดล็อกแล้วโอเค อ่ะทุกคนระหว่างนี้เราก็จะไปเอ่อซ่อมแล้วนะครับไปหาอาจารย์ใหญ่อีกรอบซึ่งเราสอบตกกันเป็นครั้งที่สอง <laughs> เจ้าหมีก็สอบตกนะ แก
สภาพ
แก๊งหน้าเดิมๆเท่านั้นเลยแกนดี้ด้วยโอ้โห
ใช
เกลียดเกลี่ยดคำนี้มากที่สุดเลยแก๊งนี้แน่เดิมๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออแก๊งหน้าเดิมๆที่สอบตกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอไปสอบซ่อมก่อนนะครับอีกรอบโอ้โหเต้นกันสนั่นมากเลยล็อกดาวน์อีกรอบแล้วกันเพื่อความสนุก ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนี่ครับ
บ๊ายบายบ๊าย
ตาย
ล็อกดาวน์กัน
บายว้า
นั่นแหละ
ว้าว
อลหม่าน
ย
อุ้ยเจ้าต่อหมีที่หนึ่งเลยดูดิ
เอาเจ้าหมีอยู่ที่หนึ่งเลย ล็อกดาวน์จนเจ้าหมีที่หนึ่งเลย
เอาซะงั้น
มีที่หนึ่งเลยมีที่หนึ่งเลย
ใช่ครับเจ้าหมีที่หนึ่งเลย
มีที่หนึ่งเลยดูดิ
โอ้โห
มีที่หนึ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้ดูเจ้าหมีที่หนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกยังอยู่ที่หนึ่งปะ
มีที่หนึ่ง ฮะได้อยู่ที่หนึ่ง
อ่ะ <laughs> นี่ครับไปละบ๊ายบาย
มีที่หนึ่งเลย
<laughs> หมีที่หนึ่ง อ่าต่อต่อแถวเข้าหาอาจารย์ใหญ่แล้วทำตัวดีๆล่ะเจ้าหมีบ๊ายบาย
ตัวดีแล้วครับอาจารย์ใหญ่ครับผมมามอบตัวครับ